เร็วกว่านี้เพื่อน มันมา
Down B.
Spike drop
โอ้โหปืนกู
My old friend.
มึง
โอ้
จะบอกว่า
อุ้ย
ตกบ้าน
ว่าแล้วมันจูบกูอยู่ Windows สองเลย
ปืนไปไหนอะ
ไม่มีอยู่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
Enemy remaining.
เล่นนะเล่น
ติดเลยติดเลย
มากมันมันอยู่ไหนไม่รู้
ระวังนะข้างหลัง
ไปอยู่ข้างบนเลย
มันรอไปตรงนี้
แต่มันมันอยู่ไหนวะตัวเนี้ยไม่รู้อะ
ไม่รู้เลยไม่เจอ
สวยดีมึงให้กูเหรอเอาให้กูก็เอา
เล่นนะติดเล่นนะ
เออเออ
พกเก็บหลัง
Round before the switch.
อยากให้เพื่อนกูเองที่ได้พลาดแล้ว